สวัสดีครับ นี่จะขอพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างบ้าน ป้องกันฟ้าผ่า จะต้องสร้างอย่างไรนะครับผม หลักการสร้างบ้านทุกวันนี้นี่ พ่อบ้านแม่บ้านส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยคำนึงถึงนะครับ ดูความสวยงามเป็นหลัก ส่วนใหญ่ก็ดูความสวยงาม ทีนี้โครงสร้างที่จะป้องกันฟ้าผ่าจริงๆนี่ก็มีความสำคัญนะครับใน ปัจจุบันนี้ ฝนฟ้าคะนอง ยิ่งบริเวณไหนที่ เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าบ่อยๆนะครับ ฟ้าผ่าฟ้าร้องฟ้าคะนองบ่อยๆฝนตกบ่อยๆ ท่านจะต้องคำนึงถึงเกี่ยวกับโครงสร้างของตัวบ้าน ประกอบ นะครับประกอบสำคัญด้วยนะครับผม นะไม่ใช่เอาความสวยงามอย่างเดียวนะครับผม ทีนี้การสร้างที่ ป้องกันฟ้าผ่าจริงๆเราจะยึดหลักอยู่ว่า ในแนวของนักวิทยาศาสตร์สองท่านนะครับ คือ คนหนึ่งคือไมเคิลฟาราเดย์ อีกคนหนึ่งคือเบนจามินแฟรงคลินนะครับผม ทั้งสองท่านนี้ ได้ทดลองกรง กรงเป็นฟาราเดย์อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้หรือเป็นรูป ทรงกลมก็ได้นะครับผมรูป รูปทรงสี่เหลี่ยมหรือจะเป็นรูปทรงกลมก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้มันมีลักษณะเป็นหกด้านนะครับผมหกด้านเป็นตาข่ายเหล็ก นะครับ ตาข่ายเหล็ก ตาข่ายเหล็กล้อมรอบมีประตูเข้าไป ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ ของท่านนี้ได้ทดลองแล้วว่า ปล่อยประจุไฟฟ้าเข้าไปตรงกรงนี่ อย่างแรงอาจจะไหล หลายพันโวลต์หรือหลายหมื่นโวลต์เข้าไป แล้วก็ทดสอบเอาเครื่องวัดนะครับเอาเครื่องวัด ประจุไฟฟ้าไว้ข้างในนี่ปรากฏว่า ประจุไฟฟ้าข้างในเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีประจุไฟฟ้า นั่นก็คือการเกิดสนามแม่เหล็กอย่างเร็วๆนี่อย่างด่วนๆที่เราปล่อยกระแสเข้าไปนี่นะครับใส่กรงนี่ นะ ประจุไฟฟ้าไม่มี พวก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงๆเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยที่คนหรือสิ่งของที่จะไปอยู่ข้างในนี่ ก็เลยเขาสรุปว่าปลอดภัยจากฟ้าผ่าแล้วก็ทดลองด้วยนะครับเอาฟ้าผ่าให้คนไปอยู่ข้างในนี่นะครับ มีการทดลองเกิดขึ้นหลายๆครั้งแล้วเนี่ย คนไปอยู่ข้างในเนี่ยเอาฟ้าผ่าฟ้าทำจำลองฟ้าผ่าเข้าไปเลยนะครับหลายพันโวลต์หลายหมื่นโวลต์เข้าไป ยิงเข้าไป ปรากฏว่ามันคนที่อยู่ข้างในไม่เป็นอะไรนะครับผม ฟ้าที่ผ่าเข้าไปมันก็ฉลับหนีไปนะครับ เบนหนีไปฉลับหนีไป ออกไปข้างนอกไป นะครับอันนี้หลักการสร้างบ้านเราถึงเอาตัวนี้มาเป็นเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสร้างตึกสิบชั้นยี่สิบชั้นสามสิบชั้นนี่ก็ ในแนวเดียวกันนะครับเสาก็เป็นเสาเหล็กโครงเป็นโครงเหล็กนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเป็นสิบยี่สิบชั้นแล้วก็ เป็นโครงเหล็กโครงเหล็กฟาราเดย์เรียบร้อยแล้วป้องกันฟ้าผ่าเรียบร้อยยังยังอีกชั้นหนึ่งก็คือเอา แนวทางของเบนจามินแฟรงคลินคือสายล่อฟ้ามาช่วยอีกอัน นะครับอันนี้เป็นระบบป้องกันฟ้าผ่าสองระบบอยู่ในตัวเดียวกันพวกตึกใหญ่ๆทั้งหมดจะเป็นแบบนี้ <coughs> ส่วนการสร้างบ้านหลังเล็กๆของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนึกคำนึงถึงลักษณะแบบนี้กันแต่ส่วนใหญ่ที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็สร้างใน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 ลักษณะแบบนี้ อย่างเสาเนี่ยอาจจะเป็นหล่อหล่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับคานก็อาจจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ผนังอย่างนี้อาจจะเป็น มีเหล็ก มีเหล็กเส้น เชื่อมกันนะครับคือในความเป็นจริงนี่ ถ้าเราทำได้นี่ลักษณะเป็น สี่ด้านนี่เป็นเหล็กตาข่ายเหล็กทั้งหมดนะครับผม เชื่อมกันเป็นเป็นเนื้อเดียวกันหมดนี่จะป้องกันฟ้าผ่าได้อย่างดีเลยนะครับ จะทำเป็นบ้านหรือเล็กๆหรือขนำ เถียงเถียงนาหลังเล็กๆถ้าทำลักษณะนี้จะดีมากนะครับแต่ส่วนใหญ่เถียงนาตามที่เห็นเห็นกันโดยมากก็มุงสังกะสี สิบแผ่นบ้างสิบห้าแผ่นบ้างเสาสี่ต้นบ้างหกต้นบ้างอย่างนี้ แล้วก็เปิดโล่งลักษณะแบบนั้น เวลาฝนฟ้าคะนองนี่ไม่ควรไปอยู่อย่างยิ่งนะครับ ฟ้าผ่าฟ้าแฉลบได้นะครับ นะเรียกยินข่าวเรื่อยๆว่าเสียชีวิตเพราะไปอยู่ขนำหรือเถียงนากันนี่แหละ ครับอันตรายมากเลยเวลาฝนฟ้าคะนองลักษณะแบบนั้นนะครับ เพราะหลักการจริงๆเนี่ยเราต้อง ใช้แนวทางของกรงฟาราเดย์นี่แหละเป็นเป็นตัวโครงสร้าง สร้างบ้านที่ป้องกันฟ้าผ่าได้อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างที่สร้างเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะเห็นว่าตึกสูงๆเนี่ยก็จะใช้แนวทางนี้ เป็นตัวหลักแล้วก็เสริมด้วยสายล่อฟ้านะครับ ทีนี้เถียงนาเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีละทีนี้เมื่อเถียงนาไม่มีเราก็ย่อมไปอยู่ในเวลาฝนฟ้าคะนองเถียงนาก็จะมุงสังกะสีเสาสี่ต้นหกต้นเปิดโล่งนั่นแหละเราไม่ควรไปอยู่ ทีนี้รถเก๋ง รถเก๋งพวก รถปิกอัพรถอะไรที่เป็นโครงโครงตัวเก๋งของเขานั่น ข้างในเขาจะหุ้มฉนวนอย่างดีนะครับเราก็เป็นที่หลบ ฟ้าผ่าฟ้าแลบนี่ได้อย่างดีเลยนะครับนี่เป็นกรงฟาราเดย์อย่างดี ท่านจะสังเกตอีกอันที่ใหญ่ๆหน่อยมากก็จะเป็นพวก เครื่องบินเนี่ยนะครับเนี่ยเครื่องบินโครงสร้างเครื่องบินก็เป็นลักษณะของกรง Faraday ชนิดหนึ่งนะครับ ป้องกันฟ้าผ่าได้ เพราะฉะนั้นแนวทาง สร้างบ้านที่ปลอดภัยก็ยึด ยึดโครงสร้างให้เป็นโครงสร้างเหล็กแนวแนวนี้แหละครับอาจจะเสริมเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กก็ได้ หลังคานี่แล้วแล้วแต่เราจะออกแบบมันมีรูปทรงอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟ้าผ่ามาพวกนี้นะครับ หลักการมันก็คล้ายๆกับ บวกลบเขาอิ่มตัวแล้วเวลาฟ้าแฉลบฟ้าผ่ามาแรงๆนี่มันก็จะ ดันหนี นะไม่ไม่รับแล้วบวกกับลบนี่ไม่รับแล้วก็ดันหนีไปอยู่ข้างในนี่ก็ปลอดภัย นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม